สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดพิธีรับส่งมอบหน้าที่บังคับบัญชาแก่ผู้อำนวยการคนใหม่ครับ ที่กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดพิธีส่งมอบหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 ระหว่างพลโทสราวุธจันทร์พุ่มเสนาธิการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและพลตรีจตุรพัฒน์วงศรีเผือกรองเสนาธิการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยในพิธีนะครับมีการลงนามเอกสารรับส่งหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 และได้จัดทำพิธีส่งมอบการบังคับบัญชาโดยมีผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงและกำลังพลร่วมพิธี พลโทสราวุธจันทร์พุ่มกล่าวว่าสำหรับผู้อำนวยการท่านใหม่นะครับเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถอีกทั้งยังเป็นผู้ที่เข้าใจสถานการณ์และปัญหาในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานพัฒนาภาค 4 เป็นอย่างดีจึงเชื่อมั่นว่าจะสามารถสานต่อภาระหน้าที่สำคัญนี้ได้อย่างดีซึ่งจะทำให้ได้รับการพัฒนาและมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น ขณะที่พลตรีจตุรพัฒน์วงศรีเผือกกล่าวยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ว่าจะทุ่มเทในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อความเจริญก้าวหน้าของสำนักงานพัฒนาภาค 4 ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตถูกต้องชอบธรรมบนพื้นฐานแห่งคุณธรรมและจริยธรรมตลอดจนร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการปฏิบัติงานด้านการช่วยเหลือประชาชนเพื่อสร้างสรรค์ความมั่นคงความสงบสุขและความรักความสามัคคีในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ต่อไปครับ